เรื่องนี้มันก็มาจากที่ว่าตอนนั้นจบมหาลัยเลย แล้วก็นัดไปเที่ยวบ้านเพื่อน ที่สุราษฎร์ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีที่พักฟรีก็คือ เป็นของการไฟฟ้าอยู่ที่สุราษฎร์ใช่ปะ ไปกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ5คน ก็ไป แล้วก็ มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนใต้ คือเหตุการณ์เนี้ย มันหลังสึนามิอ่ะประมาณปีกว่าๆแล้วเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นคนใต้เนี่ยที่ไปด้วยเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าไปสุราษฎร์เนี่ย เดี๋ยวขอไปหาญาติที่หมู่บ้านน้ำเค็ม ใช่ไหมหมู่บ้านน้ำเค็มมันขึ้นชื่ออยู่แล้วที่โดนสึนามิอ่ะ ที่แบบว่าตายกันเรียงกันเป็นพันอ่ะ ก็โอเคไม่มีอะไรก็เลยขับรถไป คราวนี้เนี่ยพอเราไปสุราษฎร์เนี่ยคืนแรกมันก็ไม่ได้ทำอะไรพอวันที่2เนี่ยเราก็เดินทางไปหมู่บ้านน้ำเค็มเราก็มองว่าขับรถเล่นใช่ไหม คราวนี้มันก็จะมีทางเส้นทางเก่ากับเส้นทางใหม่ เส้นทางเก่าเนี่ยจะไวกว่า เราก็เลยเลือกไปเส้นทางเก่าเลย ก็บอกเฮ้ยเส้นทางเก่าล้อเขาไม่เป็นไร บีนั่งเพื่อนขับ แล้วก็ข้างหลัง3คนขาไปมันตอนกลางวันไม่มีอะไร แต่จุดที่ว่าขาไปเลยนะระหว่างทางอ่ะจุดพีคสุดที่เรารู้สึกว่าเห็นแล้วมันตะหงิดอ่ะแน่นอนใครเห็นก็ต้องตะหงิดมันจะเป็นช่วงโค้งของเขาใช่ไหม คราวนี้เราอยู่เลนนอกนะมันจะมี2เลนเลนสวน ก็คือเลนกลับกับเลนไป เราอยู่เลนนอกเลนนอกก็คือเหว ช่วงโค้งไปจุดที่เรารู้สึกว่า ติดใจแล้วรู้สึกว่ามองแล้วเราสะดุ้งอ่ะ ไม่รู้สะดุ้งทำไมทั้งๆที่มันก็แค่ศาลนั่นแหละแต่มันอาจจะเป็นช่วงที่โค้งอ่ะแล้วเจอศาลวางเต็มเลย เต็มเลย
ก็เหมือนโค้ง
โค้งอันตรายแล้วศาลวางเต็มเรามองไปอุ้ยคงสะดุ้งอ่ะก็แค่นั้นไม่ได้คิดอะไรเลย สุดท้ายก็ขับรถไปถึงหมู่บ้านน้ำเค็ม ก็ เพื่อนก็ไปหาญาติไปดูไปเยี่ยมญาติอ่ะแล้วก็ไปดูศพเขาก็จะบอกว่าเจอตรงไหนยังไงอะไรเงี้ย มันบอกว่าโอ้โห ช่วงสึนามิมันกลับมาทีนึงแล้วนะ ศพแบบ ที่เดินไม่มีอ่ะ คือมันบอกว่าลานกว้างๆนี่คือศพวางเต็มอ่ะในช่วงสึนามิอ่ะเราฟังแล้วแบบเฮี้ยขนาดนั้นเลยวะแต่คือเราดูข่าวมันเยอะจริงใช่ไหม เราก็ทำนู่นทำนี่กันจนเริ่มเย็นละขากลับ ก็คุยกันว่าจะกลับทางเดิมหรือจะกลับทางเส้นทางใหม่ ก็แน่นอนก็เส้นทางเก่าเพราะเราไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมมาก็ต้อง5คนก็ขับรถกลับมาฮะ คราวนี้ช่วงขากลับเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องโค้งอยู่เส้นในละใช่ไหม ขับมาเลย เราก็ บีไม่ได้เป็นคนจำทางอะไรได้นะแต่ช่วงจังหวะที่โค้งมาเราเห็นศาลพระภูมิ นั่งอยู่เนี่ยแหละ ถ้าเราขับอย่างนี้ อีกเลนหนึ่งก็คือเลนเหวเราอยู่เลนเขาใช่ไหมก็เจอศาลพระภูมิเราเห็นแล้วอ๋อโค้งนี้แล้วนี่ว่าคิดในใจเอ้ยโค้งนี้แล้วว่ะ แต่ถามว่าระหว่างทางเนี่ยมีรถที่เขาสวนไหมอ่ะมีตลอด แล้วเวลาตอนนั้นน่ะเด็กมหาลัยเวลารถสวนเนี่ยเราจะบีบแตรแล้วก็เปิดไฟสูงกัน ก็คือคันนู้นเขาก็ไฟสูงทักกันคือเขารู้กันว่าเฮ้ยเส้นทางเก่าไม่ค่อยเจอรถ เจอที่ก็เฮ้เฮ้เฮ้ ระหว่างทางเนี่ยเพื่อนก็จะบีบแตร กับเปิดไฟสูงก็แก๊กก็แก๊กรู้กัน คราวนี้เนี่ยช่วงที่เรากำลังจะถึงโค้งของที่เป็น ศาลใช่ไหม เราก็มองอ๋อศาลละไม่ได้คิดอะไรนะไอ้คนขับก็ขับไป ชื่อไอ้พุทธ แล้วก็นั่งอย่างเงี้ยพิงสบายใจพอแบบไอ้พุทธบีบแตร พอบีบแตรปุ๊บเราก็จะแบบอ้าวมีรถมาเหรอเราก็จะมาเฮลเฮลเฮลใช่ป่ะ ไอ้พุทธบีบแตร เราลุกขึ้นมา ไม่เห็นอะไร ก็เลยถามข้างหลังเอ้ยไอ้พุทธบีบทำไมวะ ไอ้ข้างหลังก็ เฮกันขึ้นมาเพื่อที่จะมาเฮลเฮลเฮลกันใช่ป่ะ ไอ้พุทธบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เราก็เฮ้ย อะไรวะพอจังหวะหันไปเท่านั้นแหละ เหมือนรถมันก็วิ่งไปช้า แล้วจังหวะเข้าโค้งอ่ะจังหวะที่เราหันใจพุทธอ่ะ ถนน2เลนประมาณ6เมตรบีเห็นผู้หญิงอ่ะยืนอยู่มุมโค้ง เลนนอกนะ แล้วชุดเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นชุดที่แบบชุดนอนอ่ะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบยืนตัวตรงอย่างเงี้ย ผมลง รายละเอียดเนี่ยมันเห็นชัดมากเพราะว่าถ้าเรามองอ่ะ ถนนมัน6เมตรอ่ะเลนมัน3เมตรมันแค่ต้นไม้อ่ะเนี่ยประมาณ3เมตรอ่ะ เราก็เลยเห็นเส้นผม รู้เลยเป็นผู้หญิงผมเส้นใหญ่ แล้วก็ชุดนอนใช่ป่ะ แต่พอตัดลงมาเนี่ยตรงแขนเราไม่มี ตรงขาเราไม่เจอ มันไม่มีแขนกับขาแต่ผมอ่ะ มันชัดจนขนาดที่ว่า มันเห็นเส้นผมมันใกล้มากอะนะ แล้วผมปิดหน้าอย่างนี้เลยแล้วผมเนี่ยก็ต้องอยู่ระดับเอวเนี่ย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย แล้วรถอ่ะ มันช้ามาก คือมันช้ามาก เราก็เลยแบบ หันไปหาพุทธเลย ไอ้พุทธมือไวมากอ่ะ แบบจับมืออะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อน เราก็รู้สึกว่าเอ้ย อะไรวะ ก็เลยแบบก้มหน้าใช่ไหมไอ้พุทธบอกเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูดบีเดี๋ยวค่อยพูด คือต้องบอกว่าพุทธเนี่ยมันเป็นคนที่ขับต่างจังหวัดบ่อย แล้วมันก็จะมีความเชื่อ เรื่องของการสักมันก็จะมีความเชื่อเรื่องนี้ไง แต่คราวนี้ไอ้คนข้างหลังอ่ะสามนะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะเสียงก้องอยู่ในหูเราเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะมีอะไรวะมีอะไรวะ คือเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เงียบๆก่อนแต่เราก้มหน้าอย่างนี้นะ ใจเราอะ คิดว่ามันเลยไปหรือยังวะ เงยหน้ามา มันช้าจนขนาดว่าแม่งอยู่ตรงมุมรถ อย่างนี้แล้วอะตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นคือรถมันวิ่งช้ามาก
ก็ยังอยู่
ยังอยู่คือง่ายๆรถยังไม่ผ่านเขาเลย รถยังไม่ผ่านผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ยืนท่าเดิมอย่างเงี้ย คือคราวนี้จังหวะที่เราเงยขึ้นไปอ่ะเฮียมุมนี้แล้วตอนแรกเราเห็นมุมนู้นเนี่ยประมาณสัก5เราก็นึกว่า เราผ่านไปแล้ว เราเงยขึ้นไปไอ้เฮียยังอยู่มุมเนี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย ก็แป๊บ ก็ไม่พูดพอพูดมันก็ไม่พูดใช่ป่ะ เราก็รู้สึกว่ารถวิ่งช้ามาก วิ่งช้าช้ามากๆเลยอ่ะข้างหลังก็เริ่มเงียบใจมันก็เริ่มไม่ดีแล้วพอเราแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อน พูดบอกเฮ้ยเดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนอะไรเงี้ย นานเลยไม่ได้คุยกันประมาณ ตอนนั้นไม่รู้หรอกแต่มีว่ามี5 นาทีเงียบๆเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่ารถมึงไปช้ามากอ่ะ สรุปคือ ไอ้พุทธอ่ะ ก็ไม่ได้เหยียบคันเร่ง ขาแข็ง ใจเนี่ย คือด้วยความที่ช้าแล้วเรารู้หัวอีกทีแบบเฮ้ย พุทธ คือพุทธมันก็แบบพูดไม่ออก คือแต่ไอ้หลังรถอ่ะ มันไม่รู้ สรุปพอมันผ่านไปแป๊บนึงแบบเฮ้ยพุทธไหวปะวะ พุทธบอก เพราะว่าเราเหมือนถ้าคราวนี้เนี่ยจากระยะตรงนั้นน่ะกว่าเราจะได้คุยกันน่ะโดยระยะเนี่ยน่าจะมี10 นาทีแหละมีว่าไม่เกินนี้ เพราะว่าพอต่อจากนั้นไปเนี่ยอีกนิดนึงอ่ะโค้งอีกหน่อยมันก็จะเริ่มเข้าเส้นหลักแล้ว ก็เลยถามพุทธว่าเฮ้ยพุทธไหวเปล่าไม่ไหวจอดก่อน พุทธบอกว่าได้แต่ตอนนั้นน่ะความเร็วเราไม่เกิน40นะ คือไปกันเรื่อยๆเลยคือไปแบบ40 50อะไรเงี้ย มันเป็นทางเลาะเขายังเลาะอยู่ โค้งอยู่โค้งไปโค้งมาแต่ถึงตอนนั้นอ่ะเริ่มมาคุยกันอ่ะก็ไม่ได้ว่าหลุดนะแต่ว่ามันก็น่าจะออกมาได้ระยะหนึ่งอ่ะน่าจะออกมาระยะหนึ่งเพราะเราขับอีกไม่นานเราก็เริ่มเข้าเส้นหลัก ก็เลยถามพุทธ พุทธบอกว่า มันน่ะเห็นน่ะ คนตั้งแต่ไกลแล้วมันก็เลยบีบแตร แล้วพอมันบีบแตรเสร็จอ่ะมันนึกได้ทีว่า มันไม่ใช่ ถนนปกติแล้วฝั่งนั้นก็เป็นเหว มันน่ะเห็นมาแต่ก่อน แต่บีอ่ะไม่เห็น บีเห็นแค่ศาล คือไกลๆอ่ะบีเห็นศาลแต่ไม่เห็นผู้หญิงแต่มันน่ะเห็นผู้หญิง ข้างหลังไม่เห็นเลย ข้างหลังเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าระดับ3คนน่ะระยะบีอย่างเงี้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะต้องเห็น แต่คนที่เห็นแม่งเสือกเป็นบีกับไอ้พุทธ
หน้า
เป็นคู่หน้า ซึ่งข้างหลังไม่เห็น คราวเนี้ยพอคุยกันก็เลยแบบ เอ้ยบีก็เห็นพุทธมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยนั้นเดี๋ยวถึงที่พักค่อยคุยกัน ถึงที่พักค่อยคุยพอจอดที่พักเท่านั้นน่ะ โอ้แบบเรารู้สึกเลยอ่ะแล้วก็บอกพุทธว่าเฮ้ยพุทธ ใจเย็นเลยนะเว้ยขับคือตอนนั้นหัวเราคิดว่าเฮ้ยแม่งจะยังไงเปล่าวะเฮ้ยขับช้าๆเฮ้ยมีสติพุทธบอกเฮ้ยพอเข้าใจมันก็ขับไปพอถึงที่พักเปิดไฟแล้ว เพื่อนที่เป็นคนใต้อ่ะที่เป็นคนพามาพักเนี่ยคือชื่อโอรันใช่ป่ะมันก็ปลุกแม่ บอกแม่ว่าเจออะไรเงี้ย แม่ก็ถามว่าวิ่งเส้นไหน ก็บอกว่าวิ่งเส้นเก่ากันมาแม่บอกอ้าวเราไม่วิ่งเส้นใหม่เส้นเก่าอ่ะเขาก็เจอกันเยอะแยะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ แล้วเราก็ไม่ทันได้เล่าเยอะเขาบอกแล้วไม่เป็นไรแม่นอนนู่นนี่นั่นก็เลยคุยกับพุทธสองคน พุทธมันก็เลยเล่านั่นแหละว่าเจอตั้งแต่ไกลแล้ว แล้วมันบีบแต่พอบีบแต่มันเพิ่งนึกได้ว่าเฮ้ย ไม่ใช่คน มันก็เลยไม่เหยียบคันเร่ง ซึ่งทุกอย่างที่มันช้าก็เพราะรถแม่งไม่เหยียบคันเร่งแล้วแม่งก็พาดอยู่ตรงนั้นน่ะ แค่จาก5 เมตรเฉียงๆแล้วก็เข้ามาเป็นเหมือนมุมรถอะเพราะว่าระยะ3 เมตรแบบพอเรามองแบบเฮี้ยยังอยู่อะแล้วภาพอะ ไม่รู้ทำไมเราถึงจำเส้นผมที่มันเส้นใหญ่ๆเนี้ยชัดเจนเลยเสื้อเนี่ยคือชุดนอนผิวๆ คือมันจะเหมือนในหนังอะที่ชุดนอนต้องเป็นแบบเนี้ยคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นชุดนอนที่ใส่ก่อนที่เขาจะเผาหรือเปล่า ทุกคนจะต้องแต่งตัวแนวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เช้ารุ่งขึ้น คืนนั้นก็เรียกว่านอนแบบ นอนไม่ค่อยหลับนะ แต่จริงๆอ่ะช็อตพีคไอ้ตรงน้ำตกอะอยากจะบอกนิดนึงก็คือ คือเช้ารุ่งขึ้นเนี่ยเราก็ไปน้ำตกใช่ไหม ก็ไปเที่ยวน้ำตกกันปกติ ไปน้ำตกกันก็ช่วงบ่ายๆเนี่ยแหละเพราะตื่นก็สายแล้ว ตอนเล่นน้ำตกกันอีก ช็อตที่เล่นน้ำตกกันก็เราก็เหมือนแบบแกล้งอ่ะดำโผล่แต่ดำโผล่เงี้ยคือโผล่แบบกระโดดอ่ะ บีเนี่ยดำแล้วก็โผล่ใช่ป่ะ แล้วมันมีรากไม้รากหนึ่ง แต่รากเนี้ยแม่งเหมือนวิกอ่ะ มันเหมือนวิกผมดำๆเลยอ่ะโปะอยู่บนหัวบีแล้วแม่งเป็นพาดหน้าอย่างเงี้ย แล้วความยาวอ่ะมันยาวแบบรู้เลยว่ายาวมากใช่ป่ะแต่ตอนนั้นบีไม่รู้สึกนะบีโผล่ขึ้นมาแล้วมันเป็นวิกอย่างนี้อ่ะ โอรันอ่ะมันไม่ได้ลงเล่น มันนั่งอยู่ตรง ขอบน้ำตก พอบีโผล่มาโอรันมันเลยเห็นภาพแบบ เหมือนที่เล่าให้ฟังอ่ะเหมือนแวบมา มันก็เลยบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรติดอ่ะแล้วบีก็มองเฮ้ยที่อะไรวะดำๆเต็มไปหมดเลยโอ้ยขนลุกคือผมแม่งแบบไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเหี้ยอะไรวะเราก็เลยกำแล้วก็เหวี่ยงไปไกลมากเลยด้วยความกลัว คือมันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นรากไม้แต่แม่งเหมือนเป็นวิกที่แบบดำๆแข็งๆอ่ะ แล้วก็ขึ้นเลย โอรานบอกเฮ้ย ใจไม่ดีเลยว่ะไอ้บีก็ใจเสียดิเพราะเมื่อคืนกูเพิ่งเจออะไรมาใช่ใจเสียเหมือนกันเฮ้ยกลับเถอะกลับ ก็ไม่มีอะไรนะกลับไปที่พักก็ไปเล่าให้แม่ฟังอีก แม่บอกไม่มีอะไร ตั้งจิตเขาไว้ตั้งจิตแล้วบอกว่าเดี๋ยวทำบุญให้ ไอ้เราก็ตั้งจิตแล้วก็บอกทำบุญให้ แล้วก็ตัดมานะก็คืนนั้นนอนก็ไม่มีอะไรอีกวันบีกลับ ก็ออกจากสุราษฎร์เช้าก็มาถึงกรุงเทพอ่ะก็เย็นใช่ปะ พอกลับมาบ้าน เราก็ บ้านที่กรุงเทพแล้วนะกลับมากรุงเทพบ้านที่กรุงเทพ ตอนนั้นบีเข้าบ้านน่าจะประมาณช่วง เย็นๆละ5 โมง 6 โมงอ่ะ ทำนู่นทำนี่เรากลับมาถึงบ้าน5 โมง 6 โมงจำได้เลยว่าเราเอาผ้าขนหนูเนี่ยพาดบ่า เพราะจะอาบน้ำ แล้วเตียงบีมันก็เป็นเตียงแบบอย่างเงี้ยขาก็เหยียบกับพื้นห้องได้ใช่ไหมเตียง แล้วก็ประตูห้อง นาฬิกาทีวีอ่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เมื่อยว่ะเอนตัวนอนหน่อย ก็เลยเอนตัวนอนไปอย่างงี้ แล้วเราก็แบบตื่นขึ้นมา ก็จำได้ว่าเอ้ยเรานอนแต่ท่านี้แหละแล้วก็มองนาฬิกา เฮ้ยประมาณจะ6 โมง เกือบ6 โมงแล้วไว้โอเคเราก็หลับตาแล้วก็เหมือนแบบคนเมื่อยอ่ะลุกสักหน่อยไป พอจังหวะที่เราแบบเหมือนหลับตาอย่างเงี้ยแล้วลุกอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ แม่งยืนอยู่ตรงปลายขาเลย ยืนอยู่ตรงปลายขาเลยแล้วจังหวะที่เราเห็นน่ะ ก่อนที่จะเห็นนะต้องบอกก่อนนะว่าบีดูนาฬิกา ใช่ป่ะแล้วเราก็เฮ้ยได้เวลาอาบน้ำหลับตาแล้วลุกขึ้นหน่อยแล้วผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ปุ๊บเราก็เลยแบบตกใจเว้ย จับผ้าขนหนูแล้วแบบ ท่านี้เลยเฮ้ยใครวะ แล้วภาพแม่งเก่าๆกลับมาไอ้เหี้ย คือใช่คนที่ภาคใต้เลยอ่ะ คือใช่เลยอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เข้ามาได้ไงอ่ะนี่บ้านเรานะ นี่บ้านเรานะบ้านเรานะอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นมันไม่มีสติแต่มีคำถามว่าเฮ้ยเข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไงเราก็เลยมองไปอีกทีเว้ย จังหวะที่มองไปอีกทีเชื่อไหมว่า จากที่ยืนอ่ะ แม่งโค้งลงมาดิ เชี่ยแม่งโค้งลงมาใช่แล้วจังหวะที่โค้งมาเราก็แบบ เชี่ยไม่ใช่แล้วอะอะไรวะบ้านเรามาได้ไง ช็อตที่พีคเลยจังหวะที่เขาโค้งมานะ มันเป็นภาพแบบคือยังยืนอย่างเงี้ยแต่จังหวะโค้งมันเหมือนมันเฝออย่างเงี้ย
อ่า
แล้วผมที่เขายาวๆอ่ะ มันก็จะเริ่มมาไต่ตัวที่เราดิ ช็อตพีคสุดเลยอ่ะบีรู้สึกเลยอ่ะผมอ่ะมันมาเต็มที่หน้าอกแล้วนะเพราะผมเขายาวดำแล้วเส้นใหญ่แล้วหนา แล้วสุดท้ายอ่ะคือจังหวะที่เราอย่างเงี้ย แล้วมันมีความรู้สึกว่า ความมืดที่หนาแน่นอ่ะ แม่งแนบอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมนี่คือแบบโอ้โหตัวนี่แบบเราเลอะเส้นผมคือเคยโดนเส้นผมผู้หญิงที่มันแปะตัวเยอะๆไหม คือเส้นผมเขาเยอะมากอ่ะแล้วเราแบบไอ้เหี้ยแนบตรงนี้เลยแล้วความรู้สึกเนี่ยอ่ะมืออ่ะเวลาเราหลับตาแล้วเอาเข้ามาเรารู้อย่างมันใกล้แม่งเหมือนหน้ามาอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยนี่บ้านเรานะเฮ้ยเข้ามาได้ไงอ่ะ อะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบเฮ้ยนะเฮ้ยนะโมนะโมแล้วก็คิดในใจเฮ้ยเดี๋ยวทำบุญให้อะไรเงี้ยทำไมถึงแบบเข้ามาได้อะไรเงี้ยเรามีคำถามอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยคือเราก็จะไปโบยแค่ ศาลภูมิ ทำไมถึงให้เข้า คราวนี้เราก็แบบเฮ้ยนะโมนะโมตัสสะนะโมเราก็ท่องได้แค่เนี้ย แต่สักพักหนึ่ง เราก็รู้สึกว่าผมอ่ะมันเริ่มรวบกลับไปอ่ะ มันเหมือนหน้ามันเริ่มห่างผมมันเริ่มไหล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 แล้วกลับไปใช่ป่ะ เราก็รู้สึกว่าผมแม่งไต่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 กลับไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ยังไม่กล้ามองนะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเราไม่มีผมแล้วไม่มีผมแล้ว ก็เลยแบบ มองอีกทีนึง ไม่มีแล้วมองเวลา ไอ้เหี้ยเหตุที่เกิดเนี่ยไม่ถึง10 นาที ยังไม่เข้า6 โมงกว่ายังไง6 โมงนั้นน่ะคือทั้งเรื่องที่เกิดเนี่ยที่เราเจอแม่งไม่เกิน3 นาทีนะแต่ตอนนั้นแม่งนานมากแล้วเราก็เลยลุกขึ้นแบบ เฮ้ยใช่ก็6 โมงกว่าตามเวลากูเป๊ะเลยแล้วที่สำคัญทีวีเปิดเหมือนเดิมคือทุกอย่างที่เราเห็นยังไงแม่งเป็นอย่างนั้น ก็รีบเปิดประตูแล้วก็ลงไปข้างล่างนะ ไปตั้งหลักก่อน แล้วไปยืนที่หน้าบ้าน ช็อตนี้มันมีอะไรครับคำถามคือที่เราถามว่าเข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไงอ่ะคือต้องบอกเลยว่าไม่รู้เกี่ยวปะนะบ้านบีสมัยก่อนน่ะตั้งศาลพระภูมินอกบ้าน คือบ้านบีไม่มีศาลพระภูมินะ เพราะว่าบ้านบีไปสร้างเกินพื้นที่ถนนแล้วมันก็โดนหุบ พอหุบมาเหลี่ยมศาลพระภูมิอ่ะวางได้แต่ตัวประตูต้องล่น ก็กลายเป็นบ้านบีอ่ะ ไม่มีศาลพระภูมิศาลพระภูมิอยู่นอกบ้านแต่ทุกวันนี้ก็เอาศาลพระภูมิเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว ก็ทำพิธีเข้ามาอยู่ในบ้าน คราวนี้มันก็เลยมีคำถามไงว่า นี่หรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่อีกจุดหนึ่งก็คือว่าไอ้ตอนที่เราตั้งจิตอะ ว่าเราจะทำบุญให้อะ คืออีกวันหนึ่งเรากลับ เราก็ยังไม่ได้ทำบุญไงเพราะเราก็เพิ่งกลับไง แต่พอเย็นนั้นเราบอกแม่อ่ะแม่บอกอ่ะพรุ่งนี้เช้าก็ไปทำบุญวะจะได้ สบายใจ ก็ทำพอทำเสร็จคืนที่จะต้องนอนดิ ภาพเก่าๆแม่งแบบ ไอ้เหี้ยจะมาอีกไหมเนี่ยอะไรเงี้ยคิดอย่างนั้นเลยนะจะมาอีกป่าวะ เราก็เลยแบบ จำได้เปิดประตูนะแล้วก็มองไปที่ศาล บอกว่า ถ้ายังไงก็แบบ ดูแลหน่อยอะไรช่วยดูแลลูกช้างด้วยนู่นนี่นั่นแหละก็พูดไปนะ แต่ก็พอเราทำบุญวันนั้นน่ะ ก็ไม่มีอีกเลยนะ ไม่มีอาการไม่มีตาไม่มีฝันไม่มันไม่มีผูกอะไรกันเลยอ่ะ
แต่ว่า มันเฮี้ยนตรงที่เขาตามกลับมาจากสุราษฎร์อะ
แต่ช็อตเนี้ยใช่คือที่พีคคือแม่งจำได้เลยยืนเนี่ยคือยืนแบบปิ่มอยู่ตรงเนี้ยคือเหมือนขาเขาแตะเหมือนให้เรารู้แค่ตรงเนี้ย เหมือนนิ้วโป้งเขาแตะไปปลายนิ้วโป้งเราอะ แล้วก็แค่ยืนแค่นั้นแต่ว่า ช็อตที่มันแบบก้มช็อตที่มันไปคือเส้นผมเนี่ยมันให้อารมณ์เรารู้สึกได้ว่าโอ้โหเส้นผมหนามากแล้วมันก็ไต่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 แบบ
แต่ว่าขยับตัวได้ปกติไม่ได้เหมือน
ก็ไม่ได้เรื่องคือต้องเรียกว่า เราก็ไม่ได้เลือกที่จะขยับตัวเพราะตอนนั้นมันแค่จำได้ว่าเรากำผ้าเช็ดตัวแล้วก็ท่าเนี้ย
เก่งไปหมดแล้ว
แต่เราก็ลืมไปว่าเฮ้ยแล้วกูจะวิ่งหรือกูจะทำอะไรแต่ตอนนั้นในหัวแม่งเสือกมีคำถามแค่ว่าเข้ามาได้ไง แค่นั้นเองเราก็เลยไม่ได้รู้ว่ากูต้องวิ่ง แต่พอมันเวลามันผ่านไปนู่นนี่นั่นปุ๊บเราลุกขึ้น เปิดประตูอันนั้นอ่ะเราก็ออกไปนอกบ้านเลย คือเรื่องเนี้ยก็ น่าจะรุนแรงสุดละ รู้สึกว่าแบบโหเจอแบบเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อยอะไรเงี้ยนะ แต่มันก็แปลกตรงที่ว่าพอเราทำบุญมันก็จบเลยนะ ทุกอย่างจบ ขนาดทุกวันนี้นึกถึงภาพเก่าๆในห้อง มันก็ไม่มีนะมันก็ไม่มีฝันไม่มีอะไรกันเลยอ่ะมันเหมือนมันจบแล้วจบกันอ่ะเหมือนมันอาจจะแบบเราอาจจะไปเผลอผูกอารมณ์ในตอนที่แบบจะทำบุญให้
ก็คุณทักด้วยไง
เออ
เขาไปด้วยไง
แล้วอาจจะแบบเราผูกจิตเราเฮ้ยเดี๋ยวเราทำบุญให้เพราะว่าแม่โอรานเขาบอกไงว่าก็บอกเขาไปเดี๋ยวจะทำบุญให้ไอ้เหี้ยกูก็ผูกจิตเลยจะทำบุญให้